สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไหวคนเดิมครับ บัดนี้พ่อไหวคนเดิมกสิพาเดินทางมาหาปู่ที่วัดโนนสังไพรหรือว่าวัดปู่คำพันธ์นะครับเนาะเราสิมาหาปู่คำพันธ์มาขอโชคขอลาภอยู่ที่สถานที่ปู่คำพันธ์เพิ่นสิงสถิตอยู่นะครับเนาะอันนี้คือหม่องเพิ่นเทพื้นไปนี่ก็คือหม่องกุสมบัติของเพิ่นนะครับเด้อเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเนาะ อยู่ก่อไผ่ก่อนี่ครับคือกุสมบัติของปู่คำพันธ์นะครับเพิ่นสิเปิดกุขึ้นให้บ่มื้อนี้เฮาสิพากันเดินทางมาแล้วก็สิมาชมบุญบารมีของปู่คำพันธ์เนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดFC เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไหวคนเดิมนะครับเพื่อสิมีข่าวสารดีๆส่งตรงถึงมือท่านอยู่ตลอดเวลา เนาะครับก็สิได้ โชคลาภกันเนาะครับเนาะข่าวสารดีๆส่งตรงถึงมือท่านโดยที่บ่ต้องออกไปไสครับอยู่กับบ้านอยู่กับเพื่อนเวลานี่ฝนตกนะครับเนาะหน้าเป็นหน้าพายุหน้าฝนฤดูฝนพอดีแล้วก็ครับ ซึ่งก็มีโควิดเข้ามาอีกพร้อมนะครับเนาะแล้วก็ FC ก็บ่ต้องเดินทางออกไปไสมาไส พ่อไหวคนเดิม กสิไปหาตัวเด็ดๆดังๆมาให้โดยที่ว่าบ่ต้องได้ออกไปเสี่ยงกับโควิดหรือว่าฝนตกฟ้าฮ้องนะครับ บัดนี้ เลยสิเข้ามา พาไปเบิงนะครับเนาะไปเบิงศาลปู่คำพันธ์ครับศาลปู่คำพันธ์อยู่หลัง กุฏิของหลวงพ่อนะครับนี่เด้อนี่ก็คือกุฏิของหลวงพ่อนะครับเนาะ เห็นบ่ครับกุฏิเป็นเก่าๆแก่ๆจักมือใดครับพวกสิมากินขากุฏิเพิ่นนะครับเนาะ ขากุฏิของหลวงพ่อ ครับก็เป็นไม้ธรรมดาครับ นี่เห็นบ่ครับ บ่เป็นพ่อไหวเว้าเอานั่นนะครับเด้อสิพาไปเบิ่งขากุฏิของหลวงพ่อนะครับเนาะ อันนี้นี่ครับเป็นไม้กิ๊กไม้หั่งธรรมดาครับพวกกะทิกินมือใดกะทิพังลงมือนั่นเนาะครับเนาะ กะทิอยู่ได้อีกพ่อปีบ่กะสิได้ต้องเฮ็ดได้เฮ็ดได้สร้างให้กับหลวงพ่อใหม่นะครับเนาะอันนี้พ่อไหวก็ให้เบิ่งนะครับเด้ออันนี้คือกุฏิเพิ่นอยู่แบบธรรมชาติหลังคามุงหญ้าครับหลังคามุงหญ้ากะสิมีสังกะสีตรงที่เพิ่นนั่งนี่ครับตอนเพิ่นนอนนี่ครับเนาะเพราะว่ามันสิบ่หัวบ่หยังลงแล้วก็มีศาลามีหม่องพักหม่องนั่นครับแขกไปไทยมาญาติโยมเพิ่นสิมาหาเนาะครับเนาะ แล้วก็ฟากครับปูฟากนะครับ ปูฟากไม้ไผ่ครับ ปูฟากไม้ไผ่นี่ก็มอดเจาะครับจักมือใดสิผ้าหลวงพ่อพังลงยังบ่ฮู้ครับ มา บาดนี้สิเบิ่งรอบๆนะครับเนาะเบิ่งรอบๆของกุฏิของหลวงพ่อ
นิมิต
กุฏิของหลวงพ่อนี่ครับเป็นฟากไม้ไผ่โดยที่เฮาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
อันนี้ 1410 กับ 15
เป็น กุฏิของหลวงพ่อนะครับเนาะ อันนี้ เป็นกุฏิแล้วก็ให้เบิ่งให้เด้อครับเด้อว่าจักมือใดก็ต้องได้เฮ็ดให้หลวงพ่อใหม่ FC ที่เขามาชมคลิปของพ่อไหวคนเดิมแล้วนะครับเนาะ ก็ ให้
ก็ 15
ใช้วิจารณญาณการรับชมผู้ใดที่พร้อมที่สิว่า สิบริจาคหรือว่าสิสร้างกุฏิใหม่นะครับเนาะนะครับหลวงพ่อก็ บัญชีของหลวงพ่อสิลงไว้ท้ายคลิปเด้อครับเด้อ ไป ลงไปถ่ายคลิปให้เนาะครับเนาะ แล้วก็สิได้ พากัน หรือว่าจากสร้างร่วมหรือว่าอยากบริจาคร่วมกับแอดมินพอไสวคนเดิมหรือพ่อไหวคนเดิมนะครับเนาะกะ โทรมาหาพ่อไหวคนเดิมได้นะครับเด้อพ่อไหวก็สิลงเบอร์โทรให้แล้วก็พร้อมกับซื้อส่องไว้ ต่อไปนี้พ่อไหวสิลงแบบนั้นไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าเพิ่นเขาว่าเขาบ่เบิ่งพ่อไหวคนเดิมแล้วหั่นบ่สามารถสิกดเข้าไปเบิ่งช่องได้เพราะว่า สระไอใส่บ่ตรงกันเพิ่นว่า คือพอไสวคนเดิมหั่น สีใส่สระไอไม่มาไล่นะครับคำว่าไสวนะครับว่าสีใส่สระไอไม่มาไล่กับสอเสือว่าแหวนคำว่าพอไหวหั่นพอไหวก็สิ ใส่สระไอไม่ม้วนหอหีบว่าแหวนนั่นคือไหวครับบ่แม่นไสวนะครับว่า กับผู้เดียวกันนะครับพอไหวกับพอไสวกับผู้เดียวกันนะครับเนาะแต่ว่าพอไหวก็เฮ็ดขึ้นมาสองช่องกันไว้ครับกันไว้ถือปิดช่องนะครับเนาะคันปิดช่องหนึงก็สิย่างช่องหนึงนะก็ตามความจริงเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวเลขอันไหนน้อยเนาะ นิมิตของปู่คำพันธ์ ปู่คำพันธ์
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับพระคุณท่านครับ
อาจารย์
อยากจะเรียนถามหลวงพ่อเรื่องประวัติของปู่คำพันธ์หรือว่าที่ไปที่มาของโนนสังไพ่ยักหน่อยครับเข้าไว้แล้วก็ครับ นิมนต์ครับหลวงพ่อครับ
จักหน่อยเนาะ
ครับ
สถานที่นี่มันเป็น บ้านเก่าเขาเรียกว่า โนนสังไพ่
ครับ
โนนสังไพ่แต่ก่อนนั้นเป็นดงเป็นป่าเด้
ครับ
เป็นดงเป็นป่ามาเป็นจังซี่แต่ก่อนมันเป็นเลยมันจะเป็นพวกกันมีอาถรรพ์อันยังไงคนเขามาจะเจออันนั้นอันนี้อยู่แต่ก่อน บ้านนี้มันเลย ก่อนสิมาเฮ็ด สำนักอยู่นี่ก็ ปู่ก็มาแต่คนละเดินทางไปธุดงค์ไปเรื่อย ลงมาที่แรกก็ลงไปอยู่ว่านอนอยู่แล้วก็กลับขึ้นมานี่ 2-3 ครั้งไปเด้
ครับ
มาอยู่นี่
โอ้ก็
3 หรือ 4 หาขึ้น
ธุดงค์ไปเรื่อยๆเนาะครับ
ธุดงไปลงไปเรื่อยนะครับ มาครั้งสุดท้าย ก็มาปักอีก ก็เลยเห็นกับเพิ่นเขานิมิตละปู่พัน
อืม
เขามีเพิ่นพามาบ้านเพิ่นล่ะ
อืม
พามาเดี๋ยวก่อนนี่ปู่ปักกดอยู่ใต้หุ่มไผ่ทั้งหมดเอาไว้ออกพุ่น
โอ้ครับครับ
ไปมันก็เลยไปหา พามาเบิ่งบ้านเพิ่น เบิ่งบ้านเพิ่นแล้ว เอาไปในบ้านเพิ่นล่ะเอาไปบ้านแล้วพบมาฮอดบ้านมัน ก็ผิดปกติอยู่ ปูเนี่ยเบิ่งหลังคาบ้านคือบ่เห็นหลังคามันเป็นแค่พื้นดินเบิดนะ
โอ้
เป็นพื้นดินคล้ายๆมันจะเป็นถ้ำเป็นหยังนะ
ครับครับ
เพิ่นก็ไปพาไปเบิ่งมัน เพิ่นเลยแนะนำตัวเพิ่นว่า บ่ทันแนะนำตัวปู่ได้ถามเอ้าแม่นเป็นผู้ใดก่อนว่า เพิ่นเลยว่าเป็นภูมิมาซั่น
อืม
เลยถามเอาภูมิบ่ว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเป็นภูมิเอา ภูมิจังไดก็สิฮู้จักว่าเป็นภูมิว่าซั่น บัดหามีคนมาติดต่อเดี๋ยวสิ ว่าจังไดสิติดต่อได้ว่าซั่น บ่ยากดอกว่าซั่นแล้วว่า เอิ้นชื่อเอาว่าซั่น เอาซื้อจังไดล่ะเพิ่นว่า ก็เลยบอกซื้อมาซื้อคำพันธ์เนาะ
โอ้
เลยถามย้อนอีกว่าเอาภูมิอยู่กับไผว่าซั่น อยู่กับลูกกับเมียเอาภูมิก็มีเมียอยู่บ่ซั่นถาม เพราะว่า พอถามหาเมียไปไสว่าสิเมียมันก็ปิ้งขึ้นมานอนทั้งเตียงเลยเด้
โอ้ครับครับ
ปิ้งขึ้นมานอนเตียงเลยผู้ ยาว สูงยาวแต่ว่านอนเตียงยาวเมียเพิ่นสีดำเพิ่นบอกซื้อแต่ก่อนซื้อจำได้แต่ลิ้นมัน
อืมครับ อืม
เพิ่นมาบอกฟังเสียงเลยคิดพอว่าเมียเพิ่นซื้อ อมรอมรินทร์
อมรอมรินทร์คือยาอมรอมรินทร์ บ่แม่นผู้เดียวกันกับอันผู้นั้นดอกเนาะ
บ้านนี้ก็
คนละคนเนาะ
ใช้ได้ลูกว่าสั่น พอมาถามหาลูกเพิ่นลูกเพิ่นก็แล่นมาหาเลย เล็กหน่อยแล่นมาหาเลย มาเพิ่นบอกว่าโอ้ยมาอยู่นี่ก็โดนปีหลายปีแล้วล่ะว่าสั่น
อืม
ลูกเมียก็บ่สำบายว่าสั่น มันก็คือไปนั่งอยู่บันปูยืนเพิ่นนั่งบนเฮียนหนาวบ่ซี่นะ
ครับ โอ้
เพิ่นน่ะเพิ่นนั่งนะ
ครับครับ
ไปเฮียนหนาวเพิ่นก็เพิ่นนะ
อืมขนาดปูเพิ่นนั่งนี่ยังได้
อืม
หนวดเพิ่นยาวหนวด
เงียนหน้า
อืม
ยาวเพิ่นว่ามันอยู่นี่ ก็เลยแนะนำให้มา อยู่แล้วเพิ่นก็อยากให้สร้างเพิ่นคือพระประธานกับศาลาเพิ่นล่ะ
อืม อืม ครับครับ
อันนี้เพิ่นก็มา ให้เฮ็ดศาลให้เพิ่น ศาลเพิ่นก็
อืม
มาเฮ็ดให้เพิ่นก็
ครับ
มันก็บัดนี้อยู่เด้บัด
ครับ
ญาติโยมกำลังเข้ามาดีอยู่ ประเทศนาสามมันขึ้นมา
อืม ครับ
ในศาล บัดนี้ สมัยก่อนนี่แต่เพิ่นบ่ทันอยู่แถวนี้แต่บ่ทำให้คนรู้จักกับเพิ่น
ครับ
เพิ่นอยาก เฮียนอยู่เด้
โอ้
โอ้แต่ก่อนเป็นป่าบ่ครับ
เป็นป่า
ครับเป็นป่าดงดิบเนาะ
คันผู้ใดเขามานี่สิเป็นเพิ่นเฮ็ดให้เป็นงูใหญ่
โอ้
งูใหญ่มาให้เห็นนะ
อันแตะก่อนนี่เป็นดงไผ่แม่นบ่ครับหรือดงจั่งใด
อันแต่ก่อนนี่มันสิเป็น มันมีแบบว่ามันมีทุกอย่างนะอยู่ต้นไม้นะ
อ๋อครับครับอืมครับ
ที่ว่าโน่นสางไผ่ออกมาเพราะว่ามันเป็น สิเป็นพวกผ้าไหมไผ่ไปมาอย่างไผ่เฮาเลยล่ะ
ครับครับครับ
คงเป็นทำนองนี่แหละ
อืม
แต่ว่ามันเป็นบ้านเก่ามันสิมีซากอิฐซากหยังที่เขาเฮ็ดบ้านนี่นะ
อืม โอ้
บ้านนี้ ปู่ก็มาอยู่เพิ่นก็พาปู่ลงไปใต้ดินไปได้ประมาณ2 เมตรครึ่ง
อืม
ลงไปใต้ดิน
2 เมตรครึ่ง
อืม
นี่คือมัน โอ้สุดต้นใต้ดินปู่ไป เห็นหีบเพิ่น หีบบักง่ายเลยสีทอง
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดในเบิ่งเด้
ครับ
เพิ่นแค่พาลงไปเบิ่งสีนะ
อืมอืม
พาลงเบิ่ง ก็คือคิดว่าคงจะเป็นหีบสมบัติเพิ่นล่ะ
ครับ
คงสิเป็นทำนองนั้นหีบ
อืมครับครับ
อันฝาปิดเป็นสีทองหีบบักง่าย
อืมครับ
บ่มีหีบน้อยๆเด้ใหญ่โอ้สงสัย
อืม
อันนี้เป็นหีบสมบัติเด้อว่าซั่น
ครับ
อืม
เลยบ่ได้สนใจเป็น
ครับ
เลยคือว่าเพิ่นให้สร้างแค่นี้เอาแค่นี้แล้ว
อืม ครับครับ
ได้ศาลาเฮ็ด
ครับ
ศาลาให้แล้วว่าทางนี้กำลังที่แล้วเขาก็ทางก็ได้
เพราะว่าสร้างเพิ่นก็ฝันเห็นแต่ทองคำเนาะที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นฝันเห็นแต่ทองคำ
อืมอืมแม่นแม่น ทองคำกองเพ่งๆอยู่บักใหญ่นี่
ฝันได้ สองสามงวดแล้วเห็นทองคำ
แต่เพิ่นก็บ่โลภมากเพิ่นก็บ่เอา
เพิ่นถือบ่หลายเพิ่นถือเรื่อย
เพิ่นเอาทีละหน่อยเอาทีละหน่อย
โอ้เพิ่นถือเลขเนาะ
ๆครับเพิ่นถือเรื่อยๆแม่น
สร้างบ่ค่ะ
สร้าง
ครับสร้างปั้นพระ
ทาง พระนี่ละ
กับ
มามื้อนี้เพิ่นติดธุระเลยบ่ได้คุยนำนะ
เลยบ่ได้คุยกับเพิ่นเอา
ทางมันมาแค่นี้แหละแต่ว่าเฮาสิบ่หลายก็คือเนาะ
ครับ ครับผมครับ
แต่ว่าเลขอันที่ว่านักไว้ว่าน้ำมนต์มันยกขึ้นมาบ่ได้เด้อ
ครับ
มันเป็นตัวน้อยมันยกมามันขาด
ครับ
ยกออกบ่ได้มันบ่มีเทียนใหญ่คือเรา
อืมอัน
ครับ
มันเป็นตัวเดียวเอาเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับครับผม
เป็นแนวทางมัน แต่ว่าเอาสิเป็นตัวน้ำมนต์ออกขึ้นมาจากอันอ่างบ่ได้
ครับครับครับ
อ่างบ่ได้มันเป็นตัวเล็กมันเอาขึ้นมาว่ายกขึ้นมาว่าได้มันขาด
ครับครับครับ ครับ
ให้เอาแค่เป็นนิทางไว้
ครับ
เอาไปเลยเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะอ๋อค่ะ
อันนี้ได้ในทางมันเด้อ
สภาพเบิ่งขันน้ำมนต์เนาะค่ะบาด
อันนี้เป็นแนวทางเนาะ
อันนี้
นี้เป็นแนวทางขึ้นมาเนาะ
นี่
ครับอันนี้ก็เป็นสีภาพไปเบิ่งเลขขันน้ำมนต์ของ
อันนี้ก็เป็นเลข ขันน้ำมนต์น้ำมนต์เนาะค่ะมาแล้วเนาะ
ปู่เนาะครับเนาะเพิ่นได้เอาขึ้นมาไว้ให้แล้วนะครับบาดนี้เฮาก็สิพาเบิ่ง
135 กับ31บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันเนาะค่ะเสนอไว้สำหรับคนมักตัวเลข
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้เฮามาหาปู่เพิ่นเนาะครับนะพอปู่คำพันธ์มื้อนี้เพิ่นก็ได้เปิดกุให้กับหลวงพ่อเบิ่งนะครับเนาะว่าเป็นเลขตัวใด ที่หลวงพ่อเพิ่นก็นัดมามื้อนี้ว่าปู่คำพันธ์เพิ่นก็สิ มานิมิตในฝันหรือว่าเป็นเลขขันน้ำมนต์หรือว่าเลขอันนั้นเนาะครับมันตัวน้อยมันยกขึ้นมาบ่ได้ ปู่เพิ่นก็เลย
ประกันเลย
ต้องเขียนมาแบบนี้เนาะครับเนาะนะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับ FC ที่ไหนเข้ามานะครับชอบแนวชอบแบบก็ตามนะครับบ่ชอบก็ผ่าน ที่
เลขตัวเดียวกัน
วัดโนนสร้างไผ่โอ้เป็นวัดครับขออภัยหลายครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมโนนสร้างไผ่นะครับเด้อ หรือว่าปู่คำพันธ์เอาง่ายๆเนาะครับบอกง่ายๆเลยคือว่าปู่คำพันธ์เฮาเนาะครับเนาะ พอไว้คันเว้า เราไปมันก็ลงหน้าลงหลัง จักเป็นจังไดเป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะครับเอาปู่คำพันธ์เนาะครับเนาะที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมโนนสร้างไผ่แม่นบ่ปู่
สำนัก
สำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้างไผ่นะครับเนาะ ก็เว้าลืมไปลงหน้าลงหลังอันนี้คือเป็นแนวทางนะครับเนาะ FC อะไรก็มาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไหวคนเดิมพ่อไหวคนเดิมก็เสียได้นำหมายเลขบัญชีลงไว้ท้ายคลิปเนาะครับเนาะให้กับหลวงปู่เพิ่น ถ้าอยากร่วมบุญกับเอฟกับแอดกับ โทรเข้ามาหาพ่อไหวคนเดิมเลยนะครับครับเด้อถ้าอยากทำบุญโดยตรงกับหลวงพ่อกับ เมืองหมายเลขบัญชีของหลวงพ่อแล้วก็ ส่งเข้าโดยตรงเลยครับนะเอา ติดตามพ่อไหวคนเดิมไปครับ